เติมตัวเลขแสดงจำนวน 86 บวก 14 เท่ากับจำนวนใด แล้วก็มีบรรทัดที่ 3 มาให้ว่า 100 ลบ 14 เท่ากับ 86 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบช่วยในการหาคำตอบ ดูระหว่างบรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่ 3 นะคะ 86 กับ 86 เหมือนกัน ต่อไป 14 กับ 14 เหมือนกัน ดังนั้นจำนวนที่ยังไม่มีก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ 100 เราก็จะทำการเติม 100 ค่ะ ก็จะได้ว่า 86 บวก 14 เท่ากับ 100 ต่อไปนะคะ ดูบรรทัดที่ 3 จะมีอยู่ 3 จำนวนคือมี 100 มี 14 แล้วก็มี 86 บรรทัดที่ 2 อยากจะรู้ว่าจำนวนใดลบจำนวนใดแล้วเท่ากับจำนวนใด ในการลบเราจะนำจำนวนที่มากที่สุดเป็นตัวตั้งมีอยู่ 3 จำนวน 100 14 86 จำนวนที่มากที่สุดก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ 100 เราก็จะนำ 100 มาเป็นตัวตั้ง แล้วจะลบด้วยจำนวนใดคะ ก็จะลบด้วยอีก 2 จำนวนที่เหลือนะคะ จำนวนที่เหลือก็คือ 14 กับ 86 เหลืออยู่ 2 จำนวนนะคะ 100 เราเขียนไปแล้ว เหลือ 14 กับ 86 แล้วเราจะลบด้วยจำนวนใดคะ บรรทัดที่ 3 ลบด้วย 14 ไปแล้ว ดังนั้น บรรทัดที่ 2 เราก็จะต้องลบด้วยเท่าไหร่คะ เพราะว่าถ้าเราเขียนว่าลบ 14 มันก็จะเหมือนกับบรรทัดที่ 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นลบ 14 เราก็จะไม่ใช้ เราก็จะไปลบด้วย 86 นะคะ เพื่อให้ตัวลบไม่ซ้ำกันกับที่โจทย์ให้มาแล้ว 100 มีแล้ว 86 มีแล้ว ดังนั้นก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 14 ก็จะได้ว่า 100 ลบ 86 เท่ากับ 14 ถ้ามีจำนวน 3 จำนวน นำมาบวกกัน นำจำนวนที่น้อยกว่า 2 จำนวนบวกกันจะเท่ากับจำนวนที่มาก ในการลบเราจะนำจำนวนที่มากที่สุดใน 3 จำนวน ก็คือ 86 14 100 100 มากที่สุดจะนำ 100 มาเป็นตัวตั้ง นำ 100 มาเป็นตัวตั้ง แล้วในการลบก็จะลบด้วยจำนวนใดก็ได้ 1 จำนวนที่เหลือจาก 3 จำนวนเนี่ยค่ะ ถ้าลบด้วย 86 คำตอบก็จะเท่ากับ 14 แล้วถ้า 100 ลบด้วย 14 คำตอบก็จะเท่ากับ 86 เราใช้ ความสัมพันธ์ของการบวก ความสัมพันธ์ของการบวก และการลบช่วยในการหาคำตอบ